สวัสดีครับ ผม เก้าหมื่น สก.สุไหงยิมครับ
ครับวันนี้ก็สบายๆเลย
ครับ
วันนี้ชอบชั่งพิกัดเท่าไหร่นะ
เอ่อ ห้าสิบแปด ครับ
ครับผมเป็นไงเมื่อกี้ชั่งครั้งแรก
ก็ผ่านครับ
ครับน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลนะ
ประมาณ สาม โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่าย สก.สุไหงยิมครับ
ครูบังบุญซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มียอดขุนทัพ เผด็จศึก แล้วก็น้อง ๆ ที่ค่าย
อ่าเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็ สอง อาทิตย์ครับ
ครับผมล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ชกที่ลุมพินีครับ
เออเป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
กี่ยก
ห้า ยก
ห้ายกเจอกับใคร
เอ่อ น้องบีครับ
น้องบีอ๋อน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งไง
ใช่ครับ
เออแล้วห้ายกล่าสุดชกกี่ยกสามยก
ก็ ห้า ยกครับ เป็นเพราะว่าคู่เอกมันต่อย
อ๋อลุมพินี
ห้า ยก
อ๋อก็เลยห้ายกเลย
ใช่
ชกตอนเช้าใช่ไหมเอ้ยตอน
ตอน ตอนมืดครับ
ตอนมืดนี่แหละเออ
ใช่
แล้ววันนี้ต้องเจอพรุ่งนี้เจอใครครับ
เจอกับ เอ่อ ฝรั่งครับมวย
ฝรั่ง
ใช่
เออเคยเจอเขาไหม
ไม่ ไม่เคยครับ
แน่นอนไม่เคยเจอ
ใช่
เจอมวยฝรั่งเดินบู๊แบบนี้วางเกมวางแผนไงดีดูทรงละ
ก็ฝี ฝีมือครับ แลกกับฝีมือครับ
ครับ
ใช่
อืม
เดี๋ยวปลาย ๆ เรามาดูกันอีกที
เอออ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ ยี่สิบสอง ครับ
ครับคนจังหวัด
นครปฐมครับ
ครับไปปล่อยกิโลแล้ว
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยแปดสิบ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็เกือบ ร้อย ครับ
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวแฟนมวย ณ ชาวนครปฐมด้วย พรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับโอเคอ่าฮัลโหลอ่า what's your name
Uh, hi, my name is Shaho.
ครับชื่อมวยคุณพินิจ
Uh, uh, company, yeah, Muay Thai.
เอ้า เอ่
<laughs> I have fight.
อซ้อมที่ไหน Where your training
Uh, uh, training is uh, is uh, Somchai,
อืม
L K D Somchai, Mister Somchai is I training with him.
อ่า What province
Uh, I, yeah, of, of course I come I come for win, just win.
โอเค
Uh,
โอเคอ่ะ you ever seen your opponent เก้าหมื่น
uh, come on, I don't know, I not Monperto is this.
ไม่ don't know
I know him, but no Monperto. I come just for win. <laughs>
โอเคมาชนะอย่างเดียว
Yeah, come up.
อ่าเรา how old are you อายุเท่าไหร่
twenty-seven.
twenty-seven ยี่สิบเจ็ดนะ
twenty-seven, twenty-eight, yeah.
โอเค
Yisi, Yisi,
ยี่สิบเจ็ด
Yisi,
อ่า
yeah, right.
where you come from?
Yeah,
อิหร่านอิหร่านนะโอเคอ่า
yeah.
how much do you weigh?
Uh, uh,
We free free eat
uh,
we eat you eat full how much do you weigh?
full, uh, seventy normal, seventy, yeah, seventy, seventy-one.
Seventy nearly seventy
seventy, seventy-one normal after the eight, yeah.
โอเค โอเคอ่า what your style
Uh,
ฝีมือเข่า
uh,
elbow
elbow.
elbow อ๋อ
Yeah, I like elbow.
นี่นี่
<laughs> Knee, elbow, punch and elbow.
อ่า everything
Yeah, everything.
โอ้
But, uh, but my favorite elbow.
โอ้ favorite elbow
Side, yeah.
โอ้ tomorrow you knock out นะ
<laughs>
you want to knock out อ่ะ
Yeah, of course. Of course.
โอเค
Yeah, I come to here.
อ่า
I first Sunday I come to here
อืม
for the fight.
อืม
Just I one win.
โอเค
Yeah.
อ่า how how tall are you? How tall?
Uh, one hundred eighty-one.
โอ้ one hundred eighty-one นะ
Yeah.
how อ่า how many fight in Thailand in Thailand?
Uh, twenty, in, in Thailand, twenty-five.
twenty-five
Yeah.
What how many wins?
Uh, twenty win.
Twenty wins?
Yeah.
Knock out?
Yeah, maybe fifteen, one five by K O, yeah.
Fifty. Oh, okay, okay. I'll say something to your fan tomorrow, cheer you.
Uh, yeah, yeah, uh, thank you so much. Uh, I want everyone to come here, watch my fight.
อืม อืม โอ เค
Yeah, I come to win, of course.
thank thank you
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ.